สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รถดีอยากขายครับ คลิปนี้ครับหารถเก๋งสวยๆนะ 4 ประตูนะครับนะเป็นรถที่หล่อๆเลยนะครับ เป็น รถยนต์ 4 ประตูครับ Honda Civic นะ คันนี้ครับบอกเลขไมล์ก่อนเลยนะครับ รถคันนี้เลขไมล์ 87,000 กว่ากิโลนะครับ เป็นเจ้า Civic 1.8 EL นะครับ ปี 2018 คันนี้เป็นสีน้ำเงินนะครับ รอบคันเลยนะมาดูรอบคันกันครับ ไฟท้ายไม่ต้องบอกเลยนะครับ ไฟท้ายหล่อมากนะครับนะ มีในเรื่องของเหลี่ยมมุมนะครับ มิติ ในส่วนของรถคันนี้ค่อนข้างสวยมากๆนะครับ ล้อเป็นล้อแม็กอลลอยนะครับ กันศาสตร์บริเวณกระจกมีนะครับ ที่จับประตูนะครับ ก็เป็นโครเมียมนะ รถคันนี้ภายในก็สะอาดสะอ้านครับ เดี๋ยวเราค่อยๆเข้าไปดูภายในกันนะ เดี๋ยวผมแจ้งก่อนนะครับ รถคันนี้ราคา 600,000 ครับ 65,000 บาทนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ ผ่อนยาวๆ 72 งวดได้เลยนะครับ นี่คือสภาพภายนอกด้านหลังมีสปอยเลอร์นะ มีขอบคิ้วนะครับต่างๆนะ ไม่ต้องพูดอะไรมากครับรถคันนี้นะครับแจ้งไปแล้วนะครับไมล์ 87,000 กว่ากิโล เรามาดูสภาพภายในรถคันนี้กันนิดนึงครับ ภายในนะครับ คุมโทนดำนะ สภาพมือ 2 สวยๆนะครับ คันนี้พวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชันมีปุ่ม push start นะครับ เบาะนะครับเป็นเบาะหนังปรับระดับด้วยไฟฟ้าได้นะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในกันนิดนึงนะครับนะ จอตรงกลางนะครับที่เห็นนี้เป็นจอแบบทัชสกรีนนะ เกียร์ออโต้มีปุ่ม Econ Mode รวมถึงเบรกมือไฟฟ้าให้มานะ ถือว่าเป็นออปชันมาตรฐานนะครับนะ ใครต้องการรถออปชันมาตรฐานนะครับ 4 ประตูที่สำคัญรถหล่อๆนะครับ สวยรอบคันนะครับ คันนี้น่าจะเป็นอีกคันหนึ่งนะที่น่าสนใจนะครับนะกับราคา 665,000 บาทนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ กับ Civic 1.8 EL ปี 2018 นะครับ ใครชอบรถคันนี้ไงก็ติดต่อรถดีขายเข้ามานะครับนะ 062 824 251 นะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้าครับ ผมยังมีรถสวยๆแบบนี้เข้ามาอีกเรื่อยๆนะครับนะ ฝาก Subscribe ครับ กดกระดิ่งให้ผมนิดนึงนะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ